ขณะนี้ดวงเมืองเป็นดวงที่ดาวอายุเป็นกาลกินีจร ซึ่งหมายถึงป่วย เพราะนั้นถ้าหลังวันเกิดดวงเมืองคือหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาเดือนเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ผมว่าเหตุการณ์ป่วยน่าจะลดลง ลดลงหรือน้อยลงหรือค่อยๆดีขึ้น โรคโรคภัยไข้เจ็บตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วนะครับ เรามีแต่โรคอหิวาหรือโรคหา ไอ้โรคไวรัสต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมาตามยุคตามสมัย อย่างไรก็ตามในเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย มันไม่มีสถิติที่แน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้เกิดบ่อย โหราศาสตร์นี่มันต้องเกิดบ่อยและเกิดเป็นวาระวาระ อย่างไรก็ตามถ้านับตามทักษาจรแล้วเนี่ยนะครับ คือในช่วงของอายุ สองร้อยสามสิบแปด ปีของดวงเมืองเนี่ย ขณะนี้ดวงเมืองเป็นดวงที่ดาวอายุเป็นกาลกินีจร ซึ่งหมายถึงป่วย นะฮะ หมายถึงโอกาสที่บ้านเมืองคนในเมืองจะรู้สึกป่วยไข้ได้ง่าย หรือเมืองเมืองทั้งเมืองป่วยนะครับ ก็อยู่ในช่วงของภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ เพราะนั้นถ้าหลังวันเกิดดวงเมืองคือหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเดือนเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ผมว่าเหตุการณ์ป่วยน่าจะลดลง ลดลงหรือน้อยลงหรือค่อยๆดีขึ้น นะครับ ผมว่าอาการป่วยเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากวันเกิดดวงเมือง หรือเมื่ออายุย่าง สองร้อยสามสิบเก้า ปี นะครับ คือคือปัญหาของเราก็คือเวลานี้คือ เอ่อ เว- เวลาเกิดดวงเมืองเนี่ย ทักษาจร อันนี้เป็นทักษานะครับ ทักษาจรของดวงเมืองเนี่ยจะเปลี่ยนไปไปตามตามอายุย่าง อายุย่าง สามสิบเก้า ถึงเปลี่ยนนะครับ ปัญหาที่เราจะพบเรื่องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ บริวา พระเดช พระเดช คำว่าเดชหมายถึงอำนาจ พระเดชเป็นกาลกินีจร หลังจากอายุเป็นกาลกินีจรแล้ว พอข้าม สองร้อยสามสิบแปด ปีมาเนี่ย ก็เข้ามา สองร้อยสามสิบเก้า ปีเนี่ยนะครับ คือหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีนี้นะครับ อายุดวงเมืองก็จะย่าง สองร้อยสามสิบเก้า ปี ถ้านับทักษาจรเนี่ยนะครับ อันนี้นับนับนับเป็นร้อยก็ได้นะครับ นับนับนับเป็นร้อยก็ได้นะครับ คือนับนับรัดก็นับร้อย อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งดวงดวงเมืองเกิดวันวันอาทิตย์ ร้อยหนึ่ง
อืม
สองร้อยลงเนี่ย สองร้อย อันนี้เป็นเป็นหลักของโหราศาสตร์นะครับทำไมลงนี้เดี๋ยวต้องพูดกันยากหน่อยต้องเป็นลูกศิษย์ถึงจะอธิบายได้นะครับอันนี้ สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเอ็ด สองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามสิบสาม สองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยสามสิบห้า ลงนี้สองร้อยสามสิบหก อันนี้สองร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อยสามสิบเจ็ด สองร้อยสามสิบแปด ช่วงนี้ฮะที่ว่าอายุบริวารอายุอายุเป็นกาลกินีจรเนี่ยโอกาสป่วยก็จะมากหน่อยในช่วงนี้เพราะนั้นถ้าเลยไปสองร้อยสามสิบเก้าแล้ว นะครับสองร้อยสามสิบเก้าแล้ว ไอ้อันนี้มันก็จะไม่ไม่เป็นกาลกินีแล้ว นะครับก็มาเหลือแต่อังคาร บริ บริวารอายุเดชเดชเป็นกาลกินีจรช่วงนี้ที่เราจะต้องพูดถึงในลักษณะที่ว่าหลังจากวันเกิดดวงเมืองคือเมษายี่สิบเอ็ดเมษาสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามไปแล้วเนี่ย ไอ้อังคารเป็นกาลกินีเพราะนั้นเหตุร้ายต่างๆเนี่ยมันจะปรากฏครับว่า บ้านเมืองเราเนี่ยไม่ไม่น่าเกรงขาม ไม่น่ากลัวเพราะนั้นในในในการปกครองของรัฐบาลเนี่ย จะไม่น่ากลัว
อืม
เพราะนั้นถ้าหลังวันเกิดดวงเมืองไปแล้วเนี่ย ประชาชนก็จะมีโอกาสที่จะ มาประท้วงหรือเดินขบวนหรือมาต่อต้านหรือชุมนุม
อืม ครับ
นะครับก็จะขยายตัว ผมว่ามากขึ้น
อ่า อันนั้น
อันนี้ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องป่วยละ
ครับ
ก็น่าจะห่วงเรื่องนี้แหละ